สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่จี๊ดขายดีนะคะ พี่จี๊ดจากช่อง YouTube พี่จี๊ดขายดีค่ะ วันนี้ไม่ได้มาท่านเดียวนะคะ พาน้องมาอีกท่านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวนะคะ
ค่ะ วิว เอส เค นะคะ ช่อง YouTube ค่ะ ช่องวิวโปรดีนะคะ
เราสองคนนะคะอยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ ตรงบางใหญ่นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราสองคนนะคะ อยากจะมาประชาสัมพันธ์นะคะ เชิญชวนให้ลูกค้านะคะ มาเที่ยวในงานที่บูธของเรานะคะ ในงานของเราเขาเรียกว่างานอะไรคะน้อง
งาน NISSANGALLERY นะคะ
อ่า
อยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ
ค่ะเราจะเริ่มงานตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด นะคะ จริงๆเราเริ่มงานตั้งแต่วันจันทร์ที่แล้วนะคะ ที่ผ่านมานะคะ และก็อยู่กันไปยาวๆเลยนะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ กรกฎาคมนะคะ เป็นวันสุดท้ายนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้านะคะในละแวกนี้ได้มาเข้างานหรือมาร่วมงานนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนนะคะ แล้วก็จะได้โค้ดส่วนลดนะคะ มูลค่า ห้าสิบ บาทนะคะ ไปใช้นะคะที่ปั๊มน้ำมันบางจากได้เลยนะคะ และ
หรือถ้าลูกค้าทดลองขับนะคะ เรามีรถทดลองขับให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าก็จะได้โค้ดนะคะ ที่จะนำไปเป็นส่วนลดของ Starbucks ได้เลยนะคะ มูลค่า สองร้อย บาทค่ะ
ถ้าสมมุติลูกค้านะคะ ได้จองนะคะ รถที่อยู่ในงานนะคะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนนะคะ ลูกค้าจะได้นะคะ เป็นตัวบัตรกำนัลนะคะ อย่างถ้าเป็นนาวาร่าเนี่ยนะคะ ก็จะได้บัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะคะ ที่ไปใช้ใน Big C ค่ะ แต่ถ้าเป็นเทอร่าได้ยังไงคะน้องวิว
ค่ะถ้าเป็นเทอร่านะคะ ก็จะได้ gift voucher นะคะ มูลค่า หนึ่งพัน บาทเช่นกันค่ะ ไปใช้ในส่วนลดของ เอ่อ ร้าน Starbucks ได้เลยค่ะ
ยังไม่พอค่ะ ในส่วนของตัวที่เป็นบัตรกำนัลพันหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นบัตรกำนัลนะคะของ Nissan เอส เค Sure นะคะ ก็จะได้เพิ่มอีก เอ่อ ท่านละ สองพัน บาทนะคะ ที่จองในงานนะคะ หลังจากส่งมอบรถเรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างนะคะ ก็จะส่งให้กับลูกค้านะคะ ตามที่อยู่นะคะ และที่สำคัญค่ะวันนี้ถ้าลูกค้านะคะ เดินมาชมงานและเข้ามาที่บูธเรานะคะ และนำนะคะ พวงกุญแจนิสสันนะคะ เข้ามายื่นกับเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะได้อะไรคะน้องวิว
จะได้เป็นพวงกุญแจนะคะ เป็น Limited Edition ค่ะ สามารถที่จะสลักชื่อลูกค้าลงไปในนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ถือพวงกุญแจมา อย่าลืมแวะเข้ามาที่บูธของเราเลยนะคะ
อ่า โอเค แล้วเดี๋ยวยังไงนะคะ พี่จี๊ดกับน้องวิวเนี่ยจะพาชมรถในงานนะคะ ว่าเราเอามาโชว์รุ่นไหนนะคะ และรวมถึงโปรโมชั่นเด็ดๆในงานมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้วิวจะพามาชมอเมร่านะคะ เรามีอเมร่ามาโชว์กันสองรุ่นนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น อี แอล ค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีขาวมุกนะคะ เพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยววิวพาไปชมอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ค่ะ และนี่อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เรามาโชว์ในงานนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น V นะคะ สีใหม่เลยนะคะ เป็นสี Grey Sky Pearl ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีนี้นะคะ เพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยววิวพาไปชมโปรโมชั่นกันนะคะ ว่าโปรโมชั่นในงานนี้ หรือเดือนกรกฎาคม แบบนี้เลยค่ะ ดาวเริ่มต้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผ่อน สี่ ปีนะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แล้วเราก็ยังแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้านิสสัน ที่มีรถ เนาสำเนารถนะ มาแนบ วันจองได้เลยนะคะ จะได้รับส่วนลดไป หนึ่งหมื่น บาทด้วยค่ะ เดี๋ยววิวพาไปชมรุ่นอื่นกันนะคะ
มาในรุ่นต่อไปนะคะ เดี๋ยวพี่จี๊ดพาชมก็เริ่มจากรถคันนี้เลยที่อยู่ข้างๆพี่จี๊ดนะคะ เป็น Nissan Kicks e-Power นะคะ รุ่นที่ข้างๆพี่จี๊ดจะเป็นรุ่น วี แอล นะคะ สีขาวมุก ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่น นะคะ สีขาวหลังคาดำแบบนี้นะคะ จะต้องมีค่าสีเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิกรุ่นที่สองกันค่ะ แล้วก็มาดูคันที่สองนะคะ เป็นคันสีน้ำเงินนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Autech นะคะ รุ่น Autech จะแพงกว่ารุ่น วี แอล อยู่ที่ หกหมื่น บาทนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ส่วนสีน้ำเงินจะเป็นสีทูโทนในรุ่น Autech จะต้องมีหลังคาดำนะคะ จะต้องเพิ่มค่าสีอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ส่วนโปรโมชั่นในงานนะคะที่นิสสันจัดนะคะ ก็คือใช้เงินดาวออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษที่ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นานถึง สี่สิบแปด งวดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรุ่นต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ วิวพามาชมอีกรุ่นหนึ่งนะคะ คือรุ่นเทอร่าค่ะ รุ่นเทอร่ารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นนิสสันเทอร่าสปอร์ตนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ โปรโมชั่นของเทอร่านี้นะคะ เอ่อ ดาวเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ หรือเลือกรับดอกเบี้ยนะคะ หนึ่งจุดหกเก้า ค่ะ ดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนนาน สี่ ปีเลยค่ะ ลูกค้าเก่านะคะ มีสำเนารถมาแนบตอนวันจองนะคะ ก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ เดี๋ยววีพาไปชมรุ่นต่อไปกันค่ะ
รุ่นต่อไปที่พี่จี้จะแนะนำนะคะ ก็เป็น Nissan Navara กระบะค่ะ รุ่นนี้จะเรียกว่ารุ่น สี่ ประตูนะคะ เป็นรุ่น เอ่อ Black Edition ของเรานั่นเองนะคะ ที่นำมาโชว์นี้จะเป็นสีขาวมุก ราคานะคะ รุ่นที่มาโชว์เนี่ยจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ อยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ส่วนสีขาวมุกจะต้องมีค่าสีเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ โปรพิเศษในงานนะคะ ลูกค้าจะเลือกรับเป็นดาวน้อยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้ ก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ได้นะคะ หรือลูกค้าจะรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ นานถึง เจ็ดสิบสอง เดือนนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมกับถ้าลูกค้าเก่านะคะ ก็มีสำเนานะคะ เอามาแนบได้นะคะ ส่วนลดอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวพี่จี๊ดกับน้องบิวนะคะ จะไปสรุปโปรโมชั่นท้ายคลิปกันค่ะ
ในงานที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ งาน NISSANGALLERY นะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ละแวกนี้นะคะ หรือสนใจที่จะมาในงานนี้นะคะ เชิญมาได้เลยนะคะ เริ่มงานวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะคะ หรือหลังจากนี้นะคะ ก็ไปหาวิวที่ได้ที่โชว์รูมนิสสัน เอส เค ชัวร์บางบัวทองได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้วิวขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ วิวโปรดีให้ได้มากกว่าเสมอ